คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับของชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรงบางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีธนูท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงมันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้วฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปแต่พอมาดูแล้ว รู้สึกว่ามันยังตรงอยู่เลยอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวธนูว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกอยากตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปนะแล้วคุณก็ทำได้ตัดได้เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ามันไม่ดีฉันก็ต้องตัดทิ้งไปนะเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งตอนนั้นซึ่งหลายๆคนชาวธนูประมาณส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆจริงๆนะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่ฉันเลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่บางครั้งบางจังหวะเนี่ยเออเขาก็มากลับมาวุ่นวายนะหรือบางท่านบางคนก็กลับไปคิดถึงบ้างในบางจังหวะกับคนเก่าๆนะครับ แล้วช่วงปัจจุบันล่ะประมาณยี่สิบธันวาเป็นยังไงบ้างเนาะยี่สิบธันวาเรามองว่าเออคุณก็ เออในหลายๆท่านก็กำลังโฟกัสเรื่องการงานการเงินบางท่านบางคนก็ไปโฟกัสคนใหม่ๆที่คุณกำลังคบหาอยู่นะครับแต่คนเก่าๆเนี่ย นะเขาเองอ่ะทำเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆอ่ะเขาพยายามสื่อสารมาถึงคุณทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นนะพยายามสื่อสารพยายามทำอะไรหลายอย่างเนี่ยนะเรียบเรียบเคียงเคียงบางท่านบางคนก็มาตีเนียนตีเนียนเกิดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อจะมาขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาซึ่งคุณก็รู้แหละว่าคืออะไรแต่คุณก็ไม่สนใจเพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหาฉันเยอะแล้วไม่ต้องกลับมาเพิ่มภาระฉันได้ไหมฉันไม่อยากสนใจฉันเหนื่อยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าใน ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คือคุณเองก็ไม่อยากเจอปัญหาไม่อยากให้เขากลับเข้ามาแล้วเพราะคุณรู้ดีว่ากลับมาก็แบกปัญหามาให้คุณด้วยฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าเออต่างคนต่างอยู่ได้ไหมช่วงนี้ฉันก็เหนื่อยเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วไม่ต้องเอาปัญหามาให้ฉันหรอกไม่ต้องมาพยายามอะไรทั้งสิ้นนะ พอมีปัญหาก็มาคิดถึงฉันช่วงนี้ฉันไม่เอาดีกว่าฉันขอลอยตัวนะอยู่อย่างสบายใจไม่ต้องกลับมาอะไรทั้งสิ้นเลยฉัน happy ตรงนี้ดีแล้วนะกำลังสบายใจอยู่ นะและเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองอ่ะอยากกลับมาหาคุณเพราะว่าอะไรเขารู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่ดีนะคอยแนะนำคอยตักเตือนคอยพูดจาดีๆให้เขานะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่าเออยังไม่อยากเสียคุณไปพอยังไม่อยากเสียคุณไปเนี่ยเลยพยายามกลับนะกลับมาแก้ไขอะไรต่างๆแล้วก็เหมือนว่ารอคอยให้คุณจังหวะรอคอยแบบรอคอยจริงๆเลยไม่เป็นไรคุณจะเป็นยังไงก็ไม่คุณจะไม่พอใจอะไรช่วงนี้ไม่เป็นไรฉันรอฉันรอคุณอยู่มันเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมช่วงนี้ชาวธนูเป็นยังไงบ้างชาวธนูก็ happy ดีบางท่าน happy เรื่องการงานการเงินหรือบางท่านบางคน happy เรื่องคนใหม่ๆ ที่กำลังคบหาดูใจอยู่นะครับส่วนเขาเป็นยังไงเขาเองก็ตามติดข่าวคุณเรื่อยๆเลยคุณเป็นยังไงช่วงนี้เขาจะออกสื่อบ่อยหรือข่าวข่าวมีสองกรณีหนึ่งช่วงนี้คุณออกสื่อบ่อยโพสต์นู่นโพสต์นี่อีกกรณีหนึ่งข่าวข่าวของคุณไปถึงเขาบ่อยนะมันจะมีช่องทางให้เขารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่า เขาก็จะไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเขาเพียงแค่รอโอกาสมาเขารู้สึกว่าถ้าเออเข้าไปหาคุณปิจวาเนี่ยคุณจะเหวี่ยงเอาฉะนั้นเขารอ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 คุณเปิดโอกาสรอคุณส่งสัญญาณมาอยู่แต่ว่าคุณอ่ะ ไม่ค่อยคุณเองก็รู้ว่าเขาเฝ้ารอคุณอยู่แต่คุณจะไม่เปิดเปิดช่องให้เขาเข้ามาเพราะคุณรู้สึกว่าเออตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วอ่ะอืม มีความสุขเรื่องคนใหม่ๆมีความสุขเรื่องการงานการเงินนะมีความสุขเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วฉะนั้นไม่ต้องกลับเข้ามาก็ได้ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วให้มันเป็นอดีตไปนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องเอ่อความรักของชาวราศีธนูไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมมันก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า